ครับโต้คืนด้วยซ้ายครับถีบเอาไว้ก่อนครับเจริญเกียรติเดินเข้าหานะครับแม็กนัมหัวขวาไปครับ โอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับเจาะล่างครับ
ดูว่าสไตล์การชกนี่จะคล้ายกันนะครับเตะขาต่อยหมัดยกนี้ออกมาเร่งเกมแล้วแม็กนัมไม่ยอมอยู่ห่างมาดูวงในโอ้โหเจริญเกียรตินี่ก็พยายามจะเลื้อยล็อกเอาไว้นะครับโดนบิดโอ้โหหลุดออกไปนอกเชือกเลยครับ
ลุยต่อครับสับศอกไปก่อนครับวงใน ลัดล็อกครับแขนใครอยู่บนอยู่ล่างครับ เลื้อยเอาว่าตีขวาครับ แต่งตัวไปด้วยตีไปด้วยครับแทงเข่าขวาคืนไปครับโต้คืนด้วยขวาเหมือนกันครับ
โอ้โหดูจังหวะการไล่แขนนะครับใครจะได้เปรียบเสียเปรียบมวยนี่เวลาปล้ำในก็อยู่ที่การจับแล้วครับแต่ตอนนี้นี่ถือว่ายังไม่มีใครได้เปรียบกันมากเบียดเข้าไปมีศอกสลับโอ้โหลูกเตะเจาะยางเริ่มจะให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้โดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนเจริญเกียรตินี่พอโดนเข้าไปนี่ก็ต้องถอยเหมือนกัน
โอ้โหคู่นี้มีทั้งนอกทั้งในเลยครับวงนอกมีอาวุธหนักๆประเคนใส่กันครับ วงในก็ไล่แขนสู้ครับ ไล่แขนสู้ตีสู้ครับว่ากันว่าไล่แขนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับมีศอกมาสลับด้วยนะครับพี่อาลีครับ
เรียกว่าครบเครื่องครับวันนี้โอ้โหจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงสวยเหมือนกันเจริญเกียรติ แม็กนัมก็พยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับตอนนี้โดนล็อกอยู่เลยนะครับนี่แหละครับโอ้โหดูโชว์ความแข็งแรงให้เห็นมาดูว่าแม็กนัมจะเบียดเข้าไปได้อย่างไรนะครับเตะขาต่อยหมัดนี่ดูว่าโดนถึงตัวตลอดแล้วครับตอนนี้
พยายามจะล็อกคอครับแม็กนัมครับเจริญเกียรติก็ขวางเอาไว้ครับป้ายหน้าเดินเข้าไปครับเจอแข้งขวาเตะเจาะล่างขึ้นมาครับ ศอกครับงัดไปเลยครับตรงๆครับ ตีไม่ตีตีไม่ตีพยายามลูดลงมาครับล็อกไว้ครับล็อกเอาไว้แม็กนัมก็พยายามเลื้อยครับ แทงเข่าขวาครับแม็กนัมอ้าวเด้งตีคืนครับเจริญเกียรติครับโอ้สู้กันมันเลยครับทั้งไล่แขนข้างบนแล้วก็เสียบเข่าตีเข่าข้างล่างครับ
โอ้โหดูว่าวงในนี่ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับออกอาวุธทันกันจริงๆไล่แขนแล้วก็เสียบเข่าสู้กันเบียดเข้าหาเอามาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาแม็กนัมดูจังหวะการล็อกนี่จับได้ดีแล้วนะครับตอนนี้เจริญเกียรติโอ้โหดูล็อกแข็งแรงเหลือเกินนะครับ
โอ้โหพอล็อกในแบบนี้นี่แม่แม็กนัมอึดอัดเลยครับพี่ติ๊บครับ
หัวหายไปเลยครับแต่ว่ายังเดินต่ออุ้ยโดนแข้งขวาก้านคอครับแต่ว่าไม่เต็มครับยังเดินได้ต่อแม็กนัมเตะเจาะยางเข้าไปครับ เปิดเกมครับศอกซ้ายเปิดทางจับในได้นะครับล็อกสะพายเล่นทางด้านของเจริญเกียรติเองก็ตั้งไว้ได้ดีครับดูครับแม่ วงในแกไม่ตีครับแกล็อกแล้วแกก็ตั้งไว้ได้สวยครับทางด้านของเจริญเกียรติต้องดูครับแม็กนัมครับ ยังมีความพยายามดูครับแหมในแลกกันจังหวะนี้พลิกดันเข้าเชือกแทงซ้ายโชว์กรรมการไว้นิดนึงครับทางด้านของแม็กนัม
ความแข็งแรงนี่เริ่มโชว์ให้เห็นเลยเจริญเกียรติไฟนี้นี่มาดีเหลือเกินเป็นฝ่ายชนะในการชกไฟนี้ได้ ออกมานี่ต้องพยายามเปิดเกมเบียดเลยโอ้โหเจริญเกียรติเดินมา3ยกยกนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับดูครับอาวุธมวยนี่ดูหลากหลายด้วยเอาแล้วครับโดนเสียหลักล้มไป2ครั้งนะครับยกนี้
ยกนี้นี่ยกสำคัญครับสถานการณ์เหตุการณ์หลายๆอย่างเหตุการณ์สำคัญสำคัญมักจะเกิดขึ้นในยกนี้ครับต้องดูครับ ในเรื่องของหมัดมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนครับโดยเฉพาะศึกเพชรยินดีครับแม่พลิกกันสนั่นเมืองสนั่นเวทีตลอดครับเปิดเกมเดินครับทางด้านของแม็กนัมครับ แม็กนัมดับรันสารคามครับแข้งซ้ายแต่ว่าทางด้านของเจริญเกียรติครับดูครับแม่เตะซ้ายเตะขวาสะบั้นบันเทิงเลยครับเตะอร่อยแข้งอร่อยตีแล้วครับแต่ว่าทางด้านของแม็กนัมไม่สนแล้วครับเตะได้เตะไปขอจับในก่อนครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแม็กนัมเดินเข้าไปเตะขาต่อยหมัด นี่แหละครับโอ้โหเจริญเกียรติโดนบิดเหลี่ยมล้มโอ้ยเอาเลยครับลูกนี้
โอ้ย เอาละครับแม่ปัญหามาแล้วครับอย่างที่บอกครับเหตุการณ์สำคัญสำคัญมักจะเกิดในยกนี้ครับ
อ้าว
โอ้โหยังไงครับ
ยังไงครับจังหวะแบบนี้ครับ
กรรมการสาตาครับเช็คอาการครับและชูมือให้ชนะไปเลยครับโอ้โห
เอาละครับก็เป็น ชนะฟาวไปเลยครับ เรียกว่าเป็นลูกตามน้ำเลยครับดอกนี้
ก็เป็น
นี่นะครับ
จังหวะ ตามน้ำมานะครับ
ดูภาพช้าครับ
เอาดูภาพช้านะครับ
จังหวะแม็กนัมหักลงไปครับเนี่ยครับก้นจ้ำเบ้าไปแล้วครับ แล้วก็ แม่ เข่าติดพื้นแล้วก็ตามน้ำเข้าไปครับแม่จังหวะนี้เบรกไม่อยู่ครับแม็กนัม กรรมการสาตาก็พยายามเบรกดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งครับดูครับลงไปดูว่าจังหวะไหนครับ แม่แต่ว่า นวมยังไม่แตะพื้นนะครับจังหวะนี้ครับ